ครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชใดก็ตามถ้าท่านต้องการให้เขียว ยูเรียได้เขียวอย่างเดียว แล้วก็ใบจะบางมีโอกาสเป็นโรคสูงมากเจอราน้ำค้างเจออากาศแปรปรวนหน่อยแมลงมาเรียบร้อย หนึ่งมันอ่อนแอต่อแมลง เพราะมันเรียกแมลงมากินตัวมันสองมันอ่อนแอต่อสภาพแวดล้อมเพราะว่าผิวคิวติเคิลมันอะน้อย ตัวฉาบตัวแว็กมันอะ น้ำค้างมาเกาะหน่อยก็เป็นราน้ำค้างแล้ว วันนี้ทั้งแดดทั้งฝนทั้งอบอ้าวเป็นโรคอีก <laughs> ใครปลูกข้าวอยากเป็นโรคขอบใบแห้งอ่ะเอาใส่ยูเรียเป็นแน่ ผมไม่ได้ว่าเขานะเพราะว่ายูเรียเดียวๆมันจะไม่ทำงานมันทำงานไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย วันนี้ ผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้ ชุดนี้มันไม่ใช่แค่เขียวนะครับ หนึ่งเขียว สองมันเป็นกรดอะมิโนเลยทำให้โตเร็ว พอฉีดปุ๊บมันกินเลยไงมันเหมือนน้ำย่อยแล้วอ่ะขั้นตอนสุดท้ายของพืชคือกรดอะมิโนนะก่อนจะไปกินอ่ะย่อยจากแป้งอ่ะแป้งมาจากน้ำตาลไง น้ำตาลมาจากการสังเคราะห์แสงไงมาจากคลอโรฟิลล์อ่ะ เอา ตัวนี้มีทั้งจานด่วนและ จานสำรอง ตัวนี้เน้นเอาทั้งใบเขียวเขียวแบบ มืดเลยอ่ะเขียวเข้มเลย แล้วเขียวไว ฟื้นไว เพราะตัวนี้มันมีตัวคีเลตด้วย สามารถซึมเข้าใบไม้ได้ดีโดยที่ไม่ต้องสนใจว่ากลัวบวกลบ และตัวนี้คือตัวสร้างภูมิต้านทานคือฮิวหนึ่งเนี่ย ฉีดไปเลยครับ แผลต่างๆที่เป็นอยู่กับใบไม้มันจะหายมันจะสมานและมันเป็นเหมือนแว็กเคลือบ แล้วก็มันพาอีกสองตัวนี้ไปแปะไว้ใบไม้จะค่อยๆดูดกินดูดกินดูดกิน เห็นไหม ฝนมาแดดมาไม่ชำระล้างสามตัวเนี่ยคือสามพระเอกเนี่ย เขียวแน่นอน เขียวทนเขียวนานเขียวต้านทานโรคเขียวแบบสมบูรณ์ ไม่ใช่เขียวแวบๆแล้วไปเรียกแมลงมากินตัวเองเขียวแล้วป่วยเป็นโรค ไม่เอา อันนั้นสวยแต่โรคเยอะอันนี้สวยแต่ไม่เป็นโรค ท่านเลือกเอา ไอ้นั่นสวยไม่ออกลูก รังไข่พัง ไอ้นี่สวยออกลูกเยอะผลผลิตเยอะเอาท่านเลือกเอา นะ ฉะนั้นวันนี้ผมจึงบอกว่าเราจะพาท่านหนีออกจากการใช้เคมี นะ ใช้ปุ๋ยวิทยาศาสตร์เล็กน้อย หกสามสามอ่ะ ไม่ต้องใส่เกินนี้หรอกใส่เกินนี้พืชไม่เอาแล้ว ใช้สูตรนี้ครับ ห้าสิบไร่ตกไร่ละสี่สิบสี่บาท คุ้มไหม แล้วตัวนี้ยังไม่หมดด้วยเพราะมันได้สองขวด เห็นไหม สุดยอดครับวันนี้ ท่านเอาเทปนี้ไปให้พี่น้องเกษตรกรดู แล้วก็ไม่ต้องเชื่อผมลอง ถ้าเป็นที่นา ลองไร่หนึ่งสองไร่ ใช้อย่างที่ผมบอก